วีออส
ถ่ายคลิปใหม่เลยพี่
ถ่ายไปแล้ว วีออส วีออส วีออส
โอ้โห หลับดึกนะเนี่ย
หลับลึก เบียร์ เอาไงดีเรา
หลับลึกแกล้งเข้าไปแกล้งเลยพี่
ไปไม่ได้เขาเปิดเพลง
แล้วก็
เขาป้องกันตัวเขาเอง
พูดเยอะ
เขาป้องกันตัวเขาเอง
ๆป้องกันตัวเองนะ
เราต้องอยู่ไกลๆ FC เดี๋ยว FC นะ <coughs> ใช้พลังเสียงก่อน วีออส
นี่ก็ได้ รีวิวไปเองรีวิวไปเอง
เสียงหนึ่งยังไม่เทียบวีออส สองรอบแล้วเบียร์
เดี๋ยวได้ไปแทนเอง
เบียร์ทำอะไร
ให้แกรับไปก่อนให้เพลงหมดก่อน
ให้เพลงหมดก่อนแล้วเราค่อยไป โอ้ยตายแล้วเนาะหลับอะไรขนาดนั้นค่อยว่าค่อยเสียงดังแล้วนะ เบียร์โทรศัพท์กำลังจะล่วง เบียร์ ทำไมเขาหลับได้ขนาดนั้น
ล้มไงแล้ว
เบียร์มาดูหน่อยดิเร็วไม่ใช่ว่าหยุดหายใจไปแล้วบอลุกไปดูหน่อย ไปดูหน่อยสิ นู่นไปปิดเพลงก่อน โอ้ยเนาะ
ไม่กลัว
ไปให้เบียร์จัดการ โอ้โห
ไม่มันแกล้ง
ฮะ ไปดูสิ เพลงก็เปิดบ่ค่าเข้าไปใกล้
นะ
FC เรียกมาถามออสแล้วยังไม่ตื่นออสออส
สวัสดีครับผมสวัสดีครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับพี่
ฮะ วีออสเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆนั่งนิ่งแล้วแข็งแล้วก็เปิดเพลงไว้
นั่งนิ่งแข็งเลยใช่ไหม
ใช่เรียกสามออสแล้วเสียงดังแค่ไหนออสก็ไม่ตื่นออสออส
โอ้โห โอ้โหขนาดระดับเซียนพี่นัทยังไม่ตื่นนะครับ
เอาละทำไงล่ะเบียร์
เดี๋ยว ดูกันใกล้ๆ
ไปมึงไปปิดเพลงก่อน โอ้ย ปาดเอาเบียร์ย่องไปแล้ว FC ปาด อะไรของเขา เขาบ่ตื่น ไผมาอีก ปาด
อืม อืม
จะเปิดทำไมแม่